ฉันได้ยินเสียงพระเจ้าตรัสว่า เสียงของบุตรของเราปลดปล่อยออกมาอย่างไม่หยุดยั้ง เมื่อเร็วๆนี้ ฉันได้ยินเสียงพระเจ้าตรัสว่า เสียงของบุตรของเราปลดปล่อยออกมาอย่างไม่หยุดยั้ง ฉันเริ่มเห็นบุตรของพระเจ้า ทั่วพระกายของพระคริสต์ และพวกเขาอยู่ในสถานที่แห่งการกำเนิดที่ลึกซึ้งเช่นนั้น และฉันรู้ว่า พระเจ้ากำลังให้กำเนิดพวกเขา เสียงที่ปลดปล่อยออกมาไม่หยุดหย่อนในชั่วโมงนี้ ขณะที่การคลอดบุตรนี้เกิดขึ้น ฉันสังเกตว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ การปลดปล่อยอย่างล้ำลึกจากการคาดหวังว่าเสียงของพวกเขาจะเป็นอย่างไร และเสียงควรจะเป็นอย่างไร การปลดปล่อยอย่างลึกซึ้งและล้ำลึกจากความกลัว และความกลัวของมนุษย์ จากการปลุกพลังอันยิ่งใหญ่ และการปลดปล่อยเสียงที่แท้จริงของพวกเขา ฉันเฝ้าดูขณะที่พระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนอย่างรวดเร็วผ่านพระกายของพระคริสต์เหมือนไฟ และพระองค์ทรงเผาไหม้ เผาผลาญ กระตุ้น และตื่นขึ้นด้วยวิธีที่รวดเร็วเช่นนั้น ฉันเฝ้าดูหลายปีแล้วที่บุตรที่งดงามเหล่านี้หลายคน ที่ถูกปิดกั้นไม่ให้ออกเสียง หรือถูกปิดบังไว้จากการเปิดเผยสำแดง พวกเขาได้รับการปลดปล่อยและเป็นอิสระอย่างฉับพลัน และความมั่นใจอันงดงาม อันอ่อนน้อมถ่อมตนกลับคืนมาในตัวของพวกเขา จากพระสุรเสียงของพระองค์ผ่านพวกเขา ฉันสังเกตเห็นด้วยว่าบุตรที่มีค่าเหล่านี้ ซึ่งเคยประสบกับการปิดกั้นไม่ให้ปลดปล่อยเสียงด้วยเหตุผลหลายประการ บางคนปีกหักและขาด ขณะที่พระเจ้ากำลังทรงฟื้นฟูการปลดปล่อยเสียงของพวกเขา ข้าพเจ้าเห็นปีกของพวกเขาได้รับการเยียวยา จากนั้นฉันก็ได้ยินพระเจ้าตรัสว่า ถึงเวลาลุกขึ้นและบินไป ถึงเวลาที่จะลุกขึ้นและบินแล้ว ไม่เพียงแต่ความเร่งที่เกิดขึ้นในการฟื้นฟูเสียงของพวกเขาเท่านั้น แต่ยังมีการตื่นตัวถึงสิทธิอำนาจของพวกเขาในพระคริสต์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ฉันมองดูสิ่งที่เหมือนน้ำตกไฟขนาดใหญ่ที่หลั่งไหลลงมาเหนือบุตรผู้ล้ำค่าแต่ละคนของพระเจ้า และทำให้เกิดเสียงคำรามและความเชื่อมั่นในตัวพวกเขาที่คำรามว่า ฉันจะไม่เงียบอีกต่อไป บุตรที่งดงามของพระเจ้าเหล่านั้นกำลังรับบัพติศมาด้วยความกล้าหาญ พวกเขาไม่หวาดกลัวอีกต่อไป แต่ลุกขึ้นมาด้วยความกล้าหาญของพระองค์ ฉันได้ยินองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า จงดูเสียงบุตรของเราที่ดังออกมาจากถิ่นทุรกันดารและพิงเราอยู่ มองดูเสียงอันไม่หยุดยั้งของพวกเขา พวกเขาไม่ถูกจำกัดด้วยความกลัว ไม่ถูกจำกัดด้วยความไม่มั่นคง หรือความรู้สึกผิด หรือความอับอาย หรือการประณาม และความกลัวของมนุษย์อีกต่อไป บัดนี้พวกเขาขึ้นมาจากถิ่นทุรกันดาร และกำลังถูกเรียกให้มา ทันใดนั้นฉันก็ได้ได้ยินเสียงแตรดังขึ้นมันเป็นเสียงการทรงเรียกของพระเจ้าในขณะที่พระองค์รวบรวมบุตรของพระองค์เป็นกองทัพอันทรงพลังในชั่วโมงนี้ให้เปล่งเสียงของพวกเขาตามการทรงนำและการชี้นำของพระองค์เพื่อปลดปล่อยสิ่งที่พระองค์กำลังตรัส พระองค์พูดต่อไปว่าเจ้าจะถูกเรียกตัว เจ้าจะถูกเรียกตัวให้ลุกขึ้นพูดและก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญในทุกสิ่งที่เรากำลังเรียกเจ้า เจ้าจะต้องลุกขึ้นและออกไปพูดในที่ที่เราเรียกให้เจ้าพูดโดยรู้ว่า เรากำลังกรอกปากของเจ้าด้วยถ้อยคำของเรา เรารู้ว่าเจ้ากำลังส่งเสียงคำรามผ่านบุตรของเราในชั่วโมงนี้ที่เราจะได้เห็นวิญญาณของเราเขย่าสั่นสะเทือนและหมุนวนผ่านเจ้าบุตรที่รักของเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสำแดงให้ฉันเห็นด้วยว่ามีบุตรหลายคนของพระเจ้าในพระกายของพระคริสต์ผู้ได้รับการถูกเรียกให้เป็นยามพวกเขาถูกโจมตีครั้งใหญ่ในช่วงในไม่กี่ปีที่ผ่านมา และได้ปิดตัวลงถอยกลับจากการปลดปล่อยถ้อยคำ จากสิ่งที่เขามีสิ่งที่เขาได้เห็นฉันเห็นไฟขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาเหนือบุตรที่งดงามเหล่านี้และมีการเยียวยาและการฟื้นฟูอันยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขา ฉันได้ยินองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า จงกลับมารับตำแหน่งอีกครั้ง เรากำลังเพิ่มวิสัยทัศน์ของเจ้าเรากำลังขยายวิสัยทัศน์ของเจ้าเพื่อให้เจ้า ดูและเผยแพร่มันออกไปเรากำลังนำทางเจ้าและชี้นำเจ้า จะยืนหยัดอยู่ในความแข็งแกร่งกว่าที่เคยในขณะที่เจ้ายังคงดำเนินชีวิตอยู่อย่างลึกซึ้งในสถานที่ลับ สายตาและเสียงของเจ้าจะไม่ถูกปิดกั้นอีกต่อไปเรากำลังฟื้นฟูเจ้า ลุกขึ้นยืนบนกำแพงอีกครั้งจงลุกขึ้นยืนและยึดตำแหน่งของเจ้าบนกำแพงอีกครั้ง พระเจ้าตรัสต่อไปว่าบุตรของเราหลายคนถูกวิญญาณแห่งความสับสนโจมตีในชั่วโมงนี้และเรากำลังช่วยพวกเขาด้วยมืออันทรงพลังของเราและเรากำลังยกพวกเขาขึ้นไปยังจุดที่สูงขึ้นเพื่อไม่มองเห็นได้ในสิ่งที่เราเห็นศัตรูจึงเข้ามาอย่างยากลำบากมากขึ้น เมื่อพวกเขาเหล่านี้เต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งความสับสนอันแสนทรมานเพราะฉะนั้นเราจึงกำลังวางตำแหน่งของพวกเขาในตอนนี้ให้อยู่ในสถานที่ที่มีสติปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ให้พวกเขาได้อย่างรู้เพื่อการวิงวอนและรับรู้ในทิศทางที่ศัตรูได้ต่อสู้กับพวกเขาอย่างหนัก เพื่อจะปิดประตูนั้นลงแต่เราบอกเจ้าว่าบุตรที่รักของเราเรากำลังจะช่วยเจ้าให้พ้นจากความสับสนในเวลานี้และเรากำลังเลี้ยงดูเจ้าด้วยความเข้าใจในแบบที่เจ้าไม่เคยสัมผัสมาก่อนพวกเจ้าที่ถูกทำร้ายและรู้สึกผูกพันกับวิญญาณแห่งความสับสนนี้จงปล่อยวาง จงดูในขณะที่เราเริ่มก่อกำเนิดท่าทีอันยิ่งใหญ่แห่งการปลดปล่อยผ่านเจ้าในตอนนี้ มีการเคลื่อนไหวแห่งการปลดปล่อยโดยพระหัตถ์อันทรงฤทธานุภาพของเรา เราจะปลดปล่อยผ่านเจ้า เพราะเราจะให้ความเข้าใจอันลึกซึ้งแห่งสติปัญญาแก่เจ้าในการดูและความเข้าใจเหล่านี้ และเราจะส่งเจ้าออกไปขับไล่ศัตรูและดูว่าอะไรเป็นของเราและอะไรไม่ใช่ของเรา เราจะเปิดเผยความเข้าใจอันลึกซึ้งและความรอบรู้แก่เจ้า แช่อิ่มในความรักของเรา อย่างรากลึกในพระวจนะของเรา และนำโดยสติปัญญาของเรา ศัตรูพยายามอย่างหนักที่จะรั้งเจ้าไว้และผูกมัดเจ้าไว้ แต่นี่คือเวลาของเจ้าที่จะลุกขึ้นและชื่นชมผลงานอันทรงพลังแห่งการปลดปล่อยที่เราจะนำมาสู่ชีวิตและการวิงวอนของเจ้า ในขณะที่เราเลี้ยงดูเจ้าในตอนนี้และส่งเจ้าออกไปพร้อมกับงานใหม่ และเสียงที่เราไม่ถูกจำกัดอีกต่อไป จงอยู่ใกล้หัวใจของเรา เพราะจะมีโอกาสต่างๆเข้ามา ซึ่งอาจเป็นเหมือนทองคำที่แวววาว แต่ไม่ใช่งานมอบหมายของเราสำหรับเจ้าในเวลานี้ เจ้าต้องอยู่ในเลนของเจ้า และทำทุกอย่างในการทรงเรียกของเรา มันจึงจะเกิดขึ้น เจ้าต้องมั่นคงกับสิ่งที่เราเรียกให้เจ้าทำ จำเป็นอย่างยิ่งในตอนนี้มากกว่าเมื่อก่อน ที่เจ้าต้องฟังว่าเราจะนำไปทางใด จดจ่อว่าเรากำลังนำเจ้าไปทิศทางใด และอย่าด่วนสรุปกับสิ่งต่างๆ อย่าถูกพาไปโดยความตื่นเต้นและความกระตือรือร้น ให้วิญญาณของเรานำทางเจ้า จงอธิษฐานในทุกสิ่ง เพราะเมื่อเจ้ายังคงอยู่ในมุมของเจ้า และที่ซึ่งเราได้เรียกเจ้าให้ปลดปล่อยเสียงของเจ้า และวิธีที่เราเรียกเจ้าให้ปลดปล่อยเสียงของเจ้า เจ้าจะเห็นความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ ตกแก่ทุกสิ่งที่เราเรียกให้เจ้าทำ เราจะเสริมกำลังของเจ้า ให้เจ้าต่อต้านเชื้อยีสต์ของโลก และต่อต้านฝูงชน เมื่อเราเรียกเจ้าให้รู้จักสิ่งใหม่ๆที่เรามีให้เจ้า อย่ากลัวและอย่ากังวลกับคำพูดของมนุษย์ แต่จงรู้ไว้ว่าเรากำลังบัพติศมาเจ้าด้วยความกล้าหาญ และเมื่อเจ้าติดตามเราด้วยการเชื่อฟังอย่างสมบูรณ์ในดินแดนรกร้างที่เรากำลังนำเจ้าไป เจ้ากำลังทำลายพื้นดินและเตรียมทางให้พระสิริของเรากลับมา สุดท้ายนี้ฉันเห็นบุตรของพระเจ้าหลายคนทั่วโลกส่งเสียงคร่ำครวญอย่างสุดซึ้งเพื่อขอความยำเกรงพระเจ้ากลับมา ฉันเฝ้าดูเสียงครวญครางที่อยู่ในตัวของพวกเขาลึกมาก ขณะที่พระวิญญาณของพระเจ้าอธิษฐานผ่านพวกเขา และฉันได้ยินองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า มันกำลังจะเพิ่มมากขึ้น เสียงครวญครางเพื่อฟื้นคืนความน่าเกรงขาม และความสงสัยในตัวเรา และความยำเกรงต่อเรา และชื่อของเรา กำลังเพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้น เมื่อมันเพิ่มขึ้น ให้เจ้าโน้มตัวเข้าไป อย่าวิ่งหนีจากมัน โน้มตัวลึกเข้าไปในนั้น เพราะเรากำลังมาถึงคริสตจักรของเราด้วย ความสั่นสะเทือนและยิ่งใหญ่ในเวลานี้เพื่อการฟื้นฟูอันน่าเกรงขาม ฟื้นฟูเสียงคำรามให้กับคริสตจักรของเรา และทำให้มีที่ว่างสำหรับฤทธานุภาพของเรา เมื่อเสียงครวญครางนี้เพิ่มมากขึ้น มันทำให้เจ้าต้องวิงวอนเป็นเวลาหลายวันหลายสัปดาห์ ในวิธีที่ลึกกว่าที่เจ้าเคยรู้จัก เสียงครวญครางจะทำให้พวกเจ้าหลายคนต้องเปลี่ยนตารางเวลาของเจ้าตามคำสั่งของเรา เพื่อโน้มตัวลงไปในสู่ที่ลึกยิ่งขึ้นในความสัมพันธ์ ในการครวญครางและการวิงวอนต่อเรา โน้มตัวเข้าไป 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 เรากำลังเคลื่อนไหวอย่างเข้มข้น จงจัดให้มีที่ว่างสำหรับการเขย่าของเรา และจัดการเรียงใหม่อันศักดิ์สิทธิ์ มีการเผชิญหน้าต่อหน้ากับเราเกิดขึ้นในสถานที่แห่งการวิงวอนนี้ ซึ่งเกินกว่าที่หลายคนเคยประสบมาก่อน ที่จะยังคงอยู่ยาวนานกว่าที่เคยสัมผัสมา ขณะที่พระเจ้าวิงวอน เราจะเริ่มเปิดเผยและสำแดงความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น จากนิมิตสวรรค์แก่เจ้าถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น และหัวใจของเราสำหรับการฟื้นคืนความน่าเกรงขามของสิ่งที่เราเป็น และอำนาจบารมีของเราในคริสตจักร